นี่นะครับ อันนี้ก็คือเราได้จากด้ายดิบนะฮะเราเมื่อวานเราทำเตาใช่ไหมเราทำเตาจรวดเราเผามาแต่เราก็เราติดปัญหาว่า เอ๊ะ ไอเราจะจุดไฟเวลาเราจุดไฟทำยังไงนะครับ เราก็จะทำที่มันจุดติดไฟยากตอนนี้เราก็เลยจะทำที่ติดไฟเขาเรียกอะไรเป็นตัวเชื้อติดไฟใช่ไหมก็คือเราเนี่ยจะเอานี่ก็คือเทียนนะฮะเทียนเศษเทียนเก่าๆเราเศษเทียนเก่าๆมา สพอยังพี่ เศษเทียนเก่าๆมานะครับมาใส่เพื่อที่จะเราไปเห็นเทียนมันจุดไฟเราก็จะเอาด้ายเนี่ยเอาด้ายตัวเนี้ยเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรมาจุ่มมาเคลือบด้วยเทียนใช่ไหม
ครับ
เพื่อเวลาเป็นเชื้อให้ไฟมันติดเวลาเราก่อไฟมันจะติดหรือเปล่านะครับตอนนี้ไฟเริ่มเทียนเริ่มไม่นี่แล้ว เราจะเอายังไงดีเราจะเอาซุปไปเคลือบเลยใช่ไหม มี ตะเกียบใช่ไหมตะเกียบเก่าๆนะครับเดี๋ยวเราจะตอนนี้ ร้อนมากเลยร้อนมากเลยตอนนี้ก็เรากำลังกวนอยู่ กวนเพื่อนี่มันเทียนละลายแล้วนะครับ เทียนละลายแล้ว เราก็จะเอาด้ายเนี่ย ก็ไปชุบให้ชุบเลยใช่ไหม
จุ่มไปเลย
จุ่มเลยนะผมจุ่มเลยนะจุ่มเลย เหมือนทอดเลยนะ ทอดแล้วเราเอาขึ้นเลยไหม
ก็
เอาขึ้นเลยนะครับให้ เทียนเนี่ยเข้าไปในนี้ ตอนนี้ เราลองเอาขึ้นมา โอเคแล้วเรามาดูกันว่า หลังจากนั้นพอเทียนมันเย็นแล้วมันจะแห้งอะเนาะมันจะติดแล้วเราจะมาจุดไฟกันว่า มันจะเป็นเชื้อเพลิงในการจุดฟืนจุดถ่านให้เราหรือเปล่านะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตอนนี้เทียนร้อนอยู่ใช่ไหม น่าทำได้หลายอันนั้นเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ